สนับสนุนโดย วาย เอ็ม Surf Farm บริการฟาร์ม อาร์ ที เอ จัดรูนไต่หอ และอื่นๆอีกมากมาย ต้อง วาย เอ็ม Surf Farm เท่านั้นครับ บริการเติมเงินเกมออนไลน์ถูกปลอดภัยพร้อมเมื่อไหร่ก็แค่ทักมาที่ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกม ติดต่อได้ทาง ไลน์ แอด เอ็ม ทู เอ็น เติมเกม หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะทำการรีวิว monster ตุ้ย ไม่ใช่เพื่อนๆผิดคลิป คลิปนี้เนี่ยคือคลิป Siege War หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะเพื่อนซึ่งห่างหายจากการทำไปนานเป็นปีๆเลยนะเพื่อนๆนะ วันนี้เนี่ยผมก็จะทำการมาวิเคราะห์ทีมกันบ้านทีมหนึ่งนะ ซึ่งกำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้ใน Siege War นะ เป็นทีมกันบ้าน สี่ ดาวนะครับผม ซึ่งประกอบไปด้วยพัดน้ำเป็น Leader Skill นะ แล้วก็ตามมาด้วยเงือกลมครับผมเป็นตัวที่คอย support แล้วก็คอยเปิดเกาะรี skill นะค่อนข้างปั่นป่วนเลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายผมเป็นตัวที่หาได้ง่ายนะ ก็คือวูฟแสงครับผมเป็นตัว damage แล้วก็คอย heal เพื่อนคอยเร่ง buff speed จัดว่า สาม ตัวนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วปั่นป่วนมากๆเลยเพื่อนๆ ในส่วนต่อไปนะครับผมจะทำการเปิด rune ทีมรับให้เพื่อนๆดูนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะทำทีมกันบ้านทีมนี้ก็สามารถมีแนวทาง rune ให้เพื่อนๆไปทำตามลอกกันได้เลยนะ ตัวแรกครับผมพัดน้ำนะ นิยมใส่เป็น อี เอ็กซ์ นะเพื่อนนะ ส่วนเซตรองเนี่ยแล้วแต่เลยจะเป็นเนเมจะเป็นเดทรอยอะไรแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะผม โดย stat คร่าวๆนะครับ เลือดบวกหลัง สองหมื่น นะ Attack บวกหลัง เก้าร้อย speed ผมแนะนำให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องทำ cri rate นะเพื่อนนะ เลขสี่เนี่ยนิยมใส่เป็น cri damage นะ สังเกตเห็นได้ว่า cri damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ในส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น rune ของเจ้าตัววูฟแสงนะ ซึ่งใส่เป็น อี เอ็กซ์ นะครับ ส่วนเซตรองเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ผมแนะนำไปในทาง Destroy ซะมากกว่านะ stat คร่าวๆครับผมเลือดบวกหลัง สองหมื่นหกพัน นะ speed บวกหลัง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เลขสี่ก็ใส่เป็น cri damage นะเพื่อนๆ สังเกตได้ว่า cri damage หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้ไวนะ เน้นไวเป็นหลักนะเพื่อนๆนะ ในส่วนของ Artifact นะครับผมแนะนำให้เพื่อนใส่ Artifact Additional Speed นะ ก็คือ damage เพิ่มเติมตาม speed นั่นเองครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของ rune monster ตัวสุดท้ายกันแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็คือเงือกลมนั่นเอง เงือกลมเนี่ย rune เซตหลักนิยมใส่เป็น อี เอ็กซ์ ครับผม ส่วนเซตรองเนี่ยแล้วแต่เลยนะ มาดู stat กันบ้างครับผม เลือดบวกหลัง สามหมื่น นะ speed บวกหลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะเพื่อนนะ แล้วก็มีความแม่นยำ สี่สิบห้า ครับผม ในส่วนของ Artifact นะครับผม flag ซ้ายมือเนี่ยนิยมใส่เป็นลด damage จากธาตุลมนะเพื่อนนะ ส่วน Artifact ทางด้านขวามือเนี่ยนิยมใส่เป็นแม่นยำ skill สามนะเพื่อนนะ ทำไมถึงใส่แม่นยำ skill สาม เรามาดูกันนะเพื่อนนะ เนื่องด้วย skill สาม ของตัวเงือกลมเนี่ยเป็นการโจมตี สาม ครั้งนะ แล้วก็เป็นการโจมตีที่ได้เปรียบเชิงธาตุเสมอ แล้วก็การโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะทำการปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของเป้าหมายออก แล้วก็การโจมตีครั้งที่สองเนี่ยจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ลดพลังป้องกันก็คือใส่ buff เกราะแตกนั่นเองนะเพื่อนนะ แล้วก็การโจมตีครั้งที่ สาม จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นกันที่จะเพิ่ม cooldown skill ของศัตรูเนี่ยสอง turn นะ ถือว่าเป็น skill สาม ที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็ปั่นป่วนมากๆเลยแหละนะเพื่อนๆ ต่อไปผมจะพามาดู replay ตัวอย่างนะครับของ Perfect เอ ไอ ของทีมกันบ้านทีมนี้นะ เรามาดูกันซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ส่วนลำดับการออกตัวก่อนหลังนะครับ monster ที่ออกตัวแรกสุดนะก็คือเงือกลมนะครับผมตามมาด้วยวูฟแสงนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพัดน้ำครับผม เปิดมาครับผมเงือกลมลบ buff ก่อแตกรี skill ไปที่ Lulu นะเพื่อนๆ ตามมาด้วยวูฟครับผมวูฟข่วน skill สามไปที่ Lulu นะ แล้วก็พัด skill สองเก็บงานไปที่ Lulu ครับผม ดูใหม่อีกครั้งนะ เงือกลมลบ buff ก่อแตกรี skill ไปที่ Lulu ตามมาด้วยวูฟแสงครับผมข่วนไปที่ Lulu ครับผม แล้วก็พัดเก็บงานไป สังเกตเห็นได้ว่า damage เป้าเดี่ยวของทีมกันบ้านทีมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นแบบแรงแล้วก็สุดมันมากนะเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ ผมก็จะทำการเปิดทีมตีบ้านนะเพื่อนนะว่าผมเนี่ยใช้ทีมตีบ้านประเภทไหนเข้าทีมนี้นะเพื่อนนะ โดยทีมแรกนะครับผมประกอบไปด้วยแฟรงเกนสไตน์น้ำนะเพื่อนนะ แล้วก็ตามมาด้วยฟักทองลมแล้วก็ปิดท้ายด้วยชาชาครับผม โดย rune ของแฟรงเกนสไตน์นะครับเป็น rune ประกอบนะ เป็น rune destroy ชุดหนึ่งโต้กลับชุดหนึ่งแล้วก็ rune def นะเพื่อนนะ stat คร่าวๆก็เลือดบวกหลัง หมื่นเจ็ดพัน ครับผม def บวกหลัง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ speed สักร้อยหนึ่งนะ เป็นสาย crit rate แล้วก็ crit damage นะ flag ซ้ายมือใส่เป็นตีแสงนะ แล้วแต่เพื่อนๆนะ จะใส่ตีน้ำก็ได้ตีแสงก็ได้นะเพื่อนนะ ส่วน flag ขวามือก็เน้นหนักไปทาง additional damage นะเพื่อนนะ อืม stat คร่าวๆก็ประมาณนี้นะเพื่อน ตัวต่อไปครับผมเป็นฟักทองลมนะ ตัวนี้ต้องทำพิเศษนะเพื่อนนะ เป็นฟักทองลม damage นะ เลือดบวกหลัง หมื่นหนึ่งพัน ครับผม Attack บวกหลัง หนึ่งพันห้าร้อย speed บวกหลังสัก หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะ เป็นสาย crit rate crit dam นะเพื่อนนะ ใส่เป็น rune อี เอ็กซ์ แล้วก็ Destroy ครับผม สองสี่หก เป็น speed crit damage แล้วก็ Attack นะ Artifact ซ้ายมือเป็น Artifact Additional Speed นะ ส่วนขวามือก็เน้นหนักไปทาง Additional ตามค่าต่างๆเหมือนกันนะเพื่อน ตัวนี้จัดเป็นตัว damage นะเพื่อนนะ ส่วนตัวสุดท้ายผมเป็น support นะก็คือชาชานะเพื่อนนะ ใส่ rune สามโต้นะเพื่อนนะสามโต้ทั้ง สาม ชุดเลยนะ แล้วก็เลือดบวกหลัง สามหมื่นครับผม speed บวกหลังสัก หนึ่งร้อย ที่สำคัญต้านทานต้อง หนึ่งร้อย ด้วยนะ สองสี่หก เป็น เอช พี เอช พี แล้วก็ต้านทานครับผมของผมนะ ส่วน Artifact ซ้ายมือนะครับผมเป็น Artifact กัน damage ธาตุแสงนะเพื่อนนะ ส่วน Artifact ทางด้านขวามือก็เป็น Heal skill หนึ่งนะเพื่อนนะ อืม ประมาณนี้ครับผม ส่วนวิธีการเล่นของทีมบุกทีมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนนะ เราจะโฟกัสเก็บพัดน้ำเป็นตัวแรกนะ แต่ว่าส่วนในเกมก็ส่วนใหญ่จะเล่นตามเกมนะเพื่อนนะเนี่ยครับผม มีจังหวะก็ต่อยพัดน้ำไปนะ อันนี้ก็พยายามตีพัดน้ำไปครับผม นี่เงือกเขาล้างนะ ส่วน skill สามของชาชาเนี่ยสามารถขโมย buff มาได้นะเพื่อนนะเนี่ยสังเกตได้ buff วิ่งเร็วกับ buff โล่จะอยู่ที่เรานะ อืม นี่ก็ไม่มีอะไรครับผมจัดการพัดน้ำก่อนนะ เนี่ยจัดการพัดน้ำเสร็จก็เก็บวูฟเป็นอันดับอันดับสองนะ เก็บวูฟเป็นอันดับถัดไปนะเพื่อน พอเราเก็บวูฟอันดับถัดไปเสร็จก็ลุมเงือกลมนะเพื่อนนะ แค่นี้ก็น่าจะ easy นะเพื่อน แต่ที่สำคัญ rune ทีมบุกเพื่อนๆต้องดีนะเพื่อนนะ ชาชาต้อง res ร้อยนะ ถ้า res ไม่ร้อยโดนเปิดเกาะโดนห้าม heal จากวูฟแสงก็จะยุ่งเอานะเพื่อน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อน ในส่วนทีมบุกทีมต่อไปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวูฟมืดนะเพื่อนนะฮักไฟแล้วก็ฟักทองลมครับผม โดย rune ของวูฟมืดเนี่ยก็จะเป็นตัวแท้งนะเพื่อนนะ ผมใส่สองโต้กลับนะ แล้วก็ rune เลือดนะ หรือไม่ก็สามโต้ไปเลยก็ได้นะเพื่อนถ้าเพื่อนๆทำสวยๆได้นะ สอง สี่ หกเป็น เอช พี เอช พี แล้วก็ต้านทานครับผม เลือดบวกหลัง สามหมื่นหนึ่งพัน ครับผม แล้วก็ speed บวกหลังสักหนึ่งร้อยนะ ที่สำคัญผมอยากให้ต้านทานหนึ่งร้อยนะ จะได้โดนเกาะแตกยากๆนะเพื่อนนะ แล้วก็มีแม่นยำติดไว้หน่อยก็น่าจะดีนะครับเพื่อนๆ เพราะจะได้ไปเปิดเกาะแตกได้นะเพื่อนนะ ส่วน artifact ซ้ายก็เป็น artifact กัน damage จากธาตุแสงนะเพื่อนนะ ส่วน artifact ข้างขวาก็แม่นยำ skill หนึ่งนะเพื่อน ตัวต่อไปฮักไฟผมก็เป็นตัว support นะ ผมใส่ อี เอ็กซ์ แล้วก็ Nemesis ครับผม แล้วก็แนะนำให้เลือดเยอะๆนะแล้วก็ speed ก็สัก ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ก็น่าจะดีนะ ที่สำคัญต้านทานควรจะหนึ่งร้อยนะ flag ซ้ายกัน flag ซ้ายกันน้ำนะเพื่อนนะ ส่วน artifact ข้างขวาก็ heal skill สามผม แต่ส่วนตัวนี้ก็เป็นฟักทองลมเดิมๆเลยนะจากตาเมื่อกี้นะเพื่อนนะ ก็คือฟักทองลม damage ครับผม ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเล่นของทีมที่สองกันนะเพื่อนนะ ทีมนี้เนี่ยเราจะอาศัยการโต้กลับแล้วก็เปิดเกาะห้าม heal ของตัววูฟมืดนะเพื่อนนะ ซึ่งถ้าใครแตะตัววูฟมืดเราก็มีโอกาสโดนวูฟมืดเราโต้กลับนะเพื่อนนะ แล้วก็เปิดเกาะแตกนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆพยายามเก็บพัดน้ำเป็นอันดับแรกนะเพื่อนนะ พยายามแปะห้าม heal เปิดเกาะแตกพัดน้ำให้ได้นะเพื่อนนะ แล้วก็อาศัยการดู turn ให้ดีนะ ถ้าเกิดเรามีจังหวะก็ควรจะแบบโยน turn ใส่วูฟไปเพื่อไปเปิดเกาะแล้วก็ฟักทอง damage เราจะได้ทำ damage ใส่ monster ที่เกาะแตกนะ อืมอ่ะผมผมแนะนำให้เพื่อนดู turn ให้ดีๆด้วย จังหวะนี้ก็เปิดเกาะไปครับผม เปิดไม่ติดนะ <laughs> ก็พยายามเหมือนเดิมผมตีไปที่พัดน้ำนะ เห็นไหมพัดน้ำก็จะฮิวไม่ได้นะ อืม จังหวะนี้ผมให้ฟักทอง buff buff คีนะ skill สองเนี่ยเห็นไหม วูฟแล้วก็ stun ไปที่พัดน้ำครับผม จังหวะนี้ดูดีๆนะฮาร์กโยน turn ให้วูฟนะเพื่อนๆ เพราะว่าวูฟจะได้ถึงก่อนนะ แล้วก็เปิดเกาะไปที่พัดครับผม แล้วก็ฟักทองเก็บงาน โอเค เห็นไหม ดู turn สำคัญมากนะเพื่อน ถ้าเพื่อนดู turn เป็นแล้วก็หาจังหวะดีๆ ทีมนี้ก็น่าจะเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัวร์เหมือนกันนะ ที่สำคัญเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะทั้งสองทีมนี้ก็ไม่ใช่ทีมที่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนนะ เออผมแค่เป็นการแชร์ไอเดียให้เพื่อนได้รู้นะเพื่อนนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียที่ดีกว่าผม หรือไม่ก็มีแนวคิดใหม่ๆ monster ใหม่ๆที่เอาไปเข้าทีมเหล่านี้ได้ก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะเพื่อนนะ เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับรู้แล้วก็ได้นำไปใช้กันบ้างนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจในคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ